One, two, three, come on!
เอามาต่อเรื่องระบบหายใจของคนเรากันต่อคราวนี้อาจารย์จอมมีภาพอันเซ็กซี่มาให้ดูแล้วนะลูกนะ ภาพระบบหายใจนะจ๊ะเมื่อกี้ก็เรารู้อยู่แล้วว่าเริ่มหายใจเข้าไปทางจมูกใช่ป่ะจมูกก็มีขนจมูกนะขนจมูกเนี่ยเข้าไปแล้วก็เข้าไปทางผ่านหลอดลมนะเข้าไปถึงปอดนะในปอดก็จะมีถุงลมนะถุงลม น้องๆประถมปลายที่น่ารักจ๋าเราจะมาสู่เรื่องระบบหมุนเวียนโลหิตนะจ๊ะก็เกี่ยวกับโครงสร้างของหัวใจนะจ๊ะหัวใจนะก็จะมี4ห้องบนขวาล่างขวาล่างซ้ายบนซ้ายเดี๋ยวการทำงานของหัวใจนะหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดถูกไหมสูบฉีดเลือดแล้วก็จะทำงานสัมพันธ์กับปอดแล้วก็ร่างกายส่วนอื่นของเราเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าระบบการทำงานของหัวใจเป็นยังไงนะจ๊ะพี่พึ่งอธิบายเลยจ้าเปิดหน้า 17นะลูก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ก็ ใช่ ก็ในร่างกายแล้วลูกนะถ้าเกิดเลือดที่มันใช้แล้วมันก็จะกลายเป็นเลือดเสียเลือดเสียน่ะมันมีค่าออกซิเจนต่ำมันก็คือเลือดดำนั่นเองระบบร่างกายของเราก็จะส่งเลือดเสียเนี้ยไปยังหัวใจห้องบนขวาหัวใจห้องบนขวา
สวัสดีจ้าท่านผู้ปกครองของน้องๆระดับประถมปลายนะจ๊ะแล้วก็น้องๆระดับประถมปลายนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์กับอาจารย์จอมอีกแล้วนะจ๊ะกับเรื่อง
ระบบนิเว
ระบบนิเวศหรือเรียกว่า
ศ
ecosystem นะจ๊ะ
yes
คราวนี้ก็เปิดหน้า17นะจ๊ะแล้วขีดตาม พี่พึ่งอ่านระบบนิเวศคือ
อ่า
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆคนแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะจ๊ะอยู่กับอาจารย์จอมคนเดิมนะจ๊ะวันนี้กับ English ประถมปลายนะจ๊ะประถมปลายนะลูกนะให้น้องๆเปิดมาที่หน้า10นะลูกนะหน้า10นะคะ นิดนึง หน้า10อ่ะจ๊ะไปดูกันเลย หน้า10นี้วันนี้นะเป็นเรื่องของ preposition preposition นะpreposition คือคำบุพบทนะที่ใช้แสดง สวัสดีจ้าอยู่กับอาจารย์จอมอีกแล้วนะจ๊ะกับวันนี้กับวิชาภาษาไทยที่หลายๆคนชอบนะจ๊ะ
เย่เย่เย่
จริงๆไม่เจอกันนานกับภาษาไทยวันนี้เปิดหน้าที่8นะจ๊ะเราจะเรียนเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นคำว่าภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะภาษาไทยมาตรฐานขีดตามอาจารย์จอมภาษาไทยมาตรฐานคือภาษาที่ใช้เป็นภาษาทางราชการ นะภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอนในโรงเรียน และภาษาที่ใช้ในการสื่อสารของระบบสื่อสารมวลชนก็คือเพื่อที่นักข่าวใช้ปกตินะที่ใช้เป็นภาษาของภาคกลางภาคปกติที่ใช้ติดต่อกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้าท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีน้องๆชั้นประถมปลายและมัธยมต้นสำหรับคอร์สเรียนอิงนะจ๊ะ ทุกคนน่ารักทุกคนกุ้งกิ้งวันนี้เรามาเรียนเรื่องวิวกับวนกันนะหน้าเปิดไปหน้า19นะจ๊ะ สวัสดีจ้าน้องๆมัธยมศึกษาปีที่2นะจ๊ะน้องมาลีน้องบอสน้องมาวินที่น่ารักทั้งหลายนะจ๊ะวันนี้เรามาเรียนเรื่องแหล่งน้ำกันเปิดหน้าที่9ของวิชาวิทยาศาสตร์นะลูกแล้วขีดไปพร้อมๆกันสบายๆนะจ๊ะเขาบอกว่าโลกของเราเนี่ยประกอบด้วยทรัพยากรธรณีที่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์จ๋อมด้วยนะจ๊ะ